สวัสดีครับพบกับครัวสนามนะครับวันนี้ครัวสนามขอเสนอเมนู ผัดพริกแกงถั่วฝักยาวกับหมูสามชั้นนะครับเพื่อนๆวัตถุดิบ ก็มีดังต่อไปนี้นะครับ ถั่วฝักยาวที่ผมซอยไว้เรียบร้อยแล้วใบมะกรูด หมูสามชั้น น้ำมันหอย น้ำตาล ขาดไม่ได้เลยพริกแกงเผ็ดเจ้านี้อร่อยมาก ผงปรุงรสนะครับ รสหมูก็ได้รสไก่ก็ดี น้ำปลาไม่ใช่สปอนเซอร์ผมนะครับเนี่ยยังไม่เข้า และก็น้ำเปล่านะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะผัดพริกแกงก่อนนะครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ ร่อนน้ำมันนะครับให้ทั่วกระทะ เราก็จะผัดพริกแกงด้วยไฟอ่อนๆนะครับเพื่อนๆเพื่อให้มันไม่ไหม้นะครับ พริกแกงก็ประมาณ สองช้อนโต๊ะนะครับ
ใส่น้ำปลาลงไปด้วยนะครับ เพิ่มรสชาติให้เค็มหน่อย
ตามด้วยหมูสามชั้นลงไปนะครับเพื่อนๆโอ้โหพริกแกงกระเด็นเลยครับ ด้วยความรุนแรง
แล้วก็ผัดหมูให้สุกนะครับเพื่อนๆ
แล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุงนะครับน้ำมันหอยเทลงไปเลยครับ ตามด้วย ผงปรุงรสนะครับ สักครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วยน้ำตาลนะครับสองช้อนโต๊ะนะครับเพื่อนๆมันต้องหวานหน่อยครับผัดพริกแกงถั่วฝักยาวเนี่ย ตามด้วยน้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้นะครับ สักครึ่งถ้วยเล็กๆนะครับ แล้วก็ ผัดผัดให้เข้ากันนะครับเพื่อนๆ ผัดให้มันเดือดเข้ากันนะครับแล้วค่อยเทผักในขั้นตอนสุดท้ายนะครับคือถั่วฝักยาว แล้วก็เพิ่มน้ำปลาเข้าไปหน่อยนะครับเพิ่มความเค็ม กลิ่นหอมน่ารับประทานมากครับแล้วก็ตามด้วยถั่วฝักยาวนะครับแล้วก็ใบมะกรูดลงไป แล้วก็ผัดพอประมาณนะครับ ถั่วกรอบๆหมูสามชั้นนุ่มๆนะครับก็เป็นอันเสร็จนะครับผัดพริกแกงถั่วฝักยาวหมูสามชั้นนะครับงั้นเราผัดไปก่อน ก็ สุกเป็นที่เรียบร้อยครับน่ารับประทานมากเลยครับเพื่อนๆ ก็เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆผัดพริก แกงถั่วฝักยาวหมูสามชั้นนะครับ หรือจะเรียกกันผัดพริกแกงถั่ว อะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นแหละเวลาเราไปสั่งร้านอาหารตามสั่งทั่วๆไปครับเดี๋ยวเรามาชิมกัน อืมสุดยอดครับเพื่อนๆผมจะทานแล้วนะครับ อืม เสียงถั่วกรอบๆหมูนุ่มๆ อือ อร่อยมากเพื่อนๆอร่อยติดหนวดจริงๆครับเมนูนี้ฝากกดติดตามช่อง pinyastory นะครับครัวสนามวันนี้สวัสดีครับ